ขอย้อนเรื่องราวกลับไป ในปี สองพันสิบสอง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับกองร้อยทหารตระเวนชายแดน ซึ่งพวกเขา ได้รับภารกิจลับภารกิจหนึ่ง ที่เสี่ยงตาย และอันตรายมาก และสิ่งที่พวกเขาต้องพบเจอ ทั้งข้าศึก และสัตว์ร้าย ซึ่งพวกเขามีระยะเวลาในการปฏิบัติภารกิจสามวัน และในวันที่สาม ซึ่งครบกำหนดระยะเวลา ในการปฏิบัติภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายแล้ว เหล่าทหารกองร้อยตระเวนชายแดน จึงได้ทำการถอนกำลัง เพื่อเดินทางกลับค่ายที่พัก และก่อนจะพัก หัวหน้ากองร้อยตระเวนชายแดน ก็สั่งให้ลูกน้อง เดินสำรวจบริเวณโดยรอบ ว่าปลอดภัยไหม ก่อนจะพักค้างแรมที่นี่ ในระหว่างนั้น เกิดมีนายทหารคนหนึ่ง ปวดฉี่ขึ้นมา เขาจึงเดินลงไปข้างๆลำธาร ซึ่งมีซอกทางเล็กๆ ให้เดินลัดเลาะไปได้ และในบริเวณที่เขายืนฉี่อยู่นั้น ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ซึ่งใหญ่มาก ขนาดหลายคนโอบเลยทีเดียว ในระหว่างที่เขายืนฉี่อยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียง เหมือนคนกระซิบคุยกัน ซุบซิบซุบซิบ และด้วยสัญชาตญาณทหาร เขาจึงเงียบ และแง้งหูฟัง มือก็จับปืนเตรียมความพร้อม เพราะเพิ่งปฏิบัติภารกิจเสร็จ กลัวจะมีข้าศึกแอบตามมาหรือเปล่า เขาจึงมองสำรวจไปรอบๆ และได้ยินเสียงอยู่บนต้นไม้ใหญ่ เขาจึงย่อตัวลง และแหงนขึ้นไปมองบนต้นไม้ และในจังหวะนั้น ที่เขานั่งย่ออยู่ และแหงนขึ้นไปมองบนต้นไม้นั้น เขาก็สะดุ้งตกใจ เพราะทากมันเกาะคอเขา และในจังหวะที่เขาตกใจ เขาก็ถอยหลังไปเหยียบกิ่งไม้แห้งหัก เสียงที่เหมือนคนคุยซุบซิบกันบนต้นไม้ ก็เงียบกริบทันที และทันใดนั้น ก็เหมือนมีอะไรบางอย่าง ตกลงมาจากต้นไม้ ด้วยความตกใจ เขาจึงหยิบปืนสั้น ขึ้นมายิงสวนไป ปังปังปัง และในระหว่างที่เขายิง ก็มีเสียงผู้หญิงร้องกรีดขึ้นมา เขาก็เอะใจ เฮ้ย ข้าศึกมันไม่มีผู้หญิงนี่หว่า และเมื่อเสียงปืนดังขึ้น ด้วยความที่อยู่ในป่า เสียงปืนจึงดังก้องป่ามาก พอเหล่าทหารทั้งกองร้อย ได้ยินเสียงปืนนั้น เขาก็พากันวิ่งตามเสียงปืนมา เหล่าทหารกองร้อยตระเวนชายแดน พอวิ่งมาถึง ก็ถามนายทหารคนนั้นว่า เกิดอะไรขึ้น และได้เดินสำรวจโดยรอบ ส่วนคนที่มีไฟฉาย ก็ส่องไฟฉายขึ้นไปบนต้นไม้ และเขาก็ต้องตกใจ เพราะเห็นเป็นลักษณะเหมือนขาคน ช่วงหัวเข่าลงมา และขานั้น ก็หายวับไปกับตา พอเห็นแบบนั้นแล้ว ทั้งกองร้อยก็ตกใจกันใหญ่ เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ หัวหน้ากองร้อยจึงเอ่ยขึ้นมาว่า ให้ลูกน้องไปเดินดูบริเวณรอบๆต้นไม้ ว่ามีร่องรอยอะไรไหม เขาก็เห็นเป็นรอยเลือด ไหลลงมาจากข้างต้นไม้ พอไปจับเลือดดู เลือดมันมีสีดำ และที่สำคัญ เหม็นคาวมาก อย่างกระซากสัตว์ตาย แล้วสักพัก ก็มีนายทหารคนหนึ่ง เดินมาบอกกับหัวหน้ากองร้อยว่า พี่ เชื่อผมเถอะ ค้างคาวผีแน่ๆ หัวหน้ากองร้อยเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ตกใจ แล้วถามว่า มันคืออะไร ซึ่งหัวหน้ากองร้อย เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว นายทหารคนนั้นจึงตอบว่า คือตัวผมเองเนี่ย ก็ไม่เคยเจอหรอก แต่ว่าปู่ของผม เมื่อก่อนนั้นเป็นนายพราน ปู่เคยเล่าให้ฟังว่า ในป่า ซึ่งเป็นป่าดงดิบ มันจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ ซึ่งก็คล้ายๆเหมือนพวกเสือสมิง ที่สามารถกลายร่างได้หลายแบบ และบางจำพวก ก็จะมาในรูปแบบค้างคาว และใครที่เข้าไปในเขตของมัน ถ้าไม่ตาย มันตามเอาจนตาย หัวหน้ากองร้อยเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ละ เราต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด และเช้ามืดในวันนั้น เหล่าทหารตระเวนชายแดน ก็พากันไปเก็บสัมภาระ และเร่งเดินทางออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด เมื่อเดินมาสักพัก นายทหารผู้นำทาง ก็เอะใจขึ้นมาว่า เฮ้ย ตอนเรามา เรามาทางนี้นี่หว่า ทำไมหลงเข้ามาในป่า ที่เราไม่รู้จักได้ และนี่ ก็เป็นวันที่สี่แล้ว และในระหว่างที่เหล่าทหารตระเวนชายแดน กำลังเดินทาง เพื่อหาทางออกจากป่ากันอยู่นั้น เขาก็ได้เห็นคนแก่สองคน เดินสะพายปืนมาด้วย ซึ่งเป็นปืนลูกซองเก่าๆ เหล่าทหารตระเวนชายแดน จึงพากันตั้งท่าเตรียม พร้อมปืนประทับบ่า เพราะไม่รู้ว่าสองคนนี้ จะมาดีหรือมาร้ายกันแน่ พอคนแก่สองคนนั้นเห็นปุ๊บ ก็ตะโกนเสียงดังว่า เฮ้ย ไอ้หนุ่ม อย่ายิงอย่ายิง ข้ามาดี ที่พวกข้ามาเนี่ย จะมาช่วยพวกเอ็งออกจากป่านี้ เมื่อเหล่าทหารได้ยินดังนั้น จึงลดปืนลง และคนแก่สองคนนั้น จึงถามเหล่าทหารว่า เมื่อคืนนี้ พวกเอ็งเจอค้างคาวกันหรือเปล่า เมื่อเหล่าทหารได้ยินลุงถามแบบนั้น ก็ตกใจกันใหญ่ เฮ้ย ลุงรู้ได้ไง ลุงจึงตอบกลับไปว่า ถ้ากูไม่รู้ กูจะตามพวกมึงเจอได้ยังไง ไม่ต้องถามมาก คืนนี้ พวกเอ็งเอาตัวรอดกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงสองคน จะชี้ทางให้พวกเอ็งออกจากป่านี้ เมื่อเหล่าทหารได้ยินลุงพูดแบบนั้น จึงพากันตั้งแคมป์เพื่อนอนพักเอาแรง และลุงก็เรียกให้เหล่าทหารตระเวนชายแดนทุกคน ให้มานั่งรวมกัน และลุงก็ทำพิธีอะไรสักอย่าง โดยเอาสายสิญจน์โยงไว้รอบๆและก็นั่งบริกรรมคาถา สักพัก ลุงก็ควักมีดออกมาจากย่าม และปักลงไปในดินตรงนั้น ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงกรีดร้องสนั่นป่าดังขึ้น และในจังหวะที่ลุงดึงมีดขึ้นมา มันก็มีเลือดติดมาด้วย ลุงก็บอกว่า คืนนี้ ถ้ารอดก็รอดนะ แต่ถ้าไม่รอด ก็ตายด้วยกันหมดนี่แหละ ตอนนี้ พวกมันวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราเป็นร้อย และที่เป็นร้อยเนี่ย รวมพวกผีป่าด้วย ในขณะที่ลุงกำลังพูดกันอยู่นั้น ก็มีเงาดำเงาหนึ่ง พุ่งเข้ามาหาพวกทหารในวง ลุงสองคนเห็นดังนั้น จึงหยิบปืนลูกซองยิงใส่ พอสิ้นเสียงปืนเท่านั้น ก็มีเสียงกรีดร้องดังก้องป่า แล้วก็มีร่างหนึ่ง ร่วงลงมาในวง ใช่แล้ว มันคือร่างค้างคาวผี กว้างประมาณสามเมตร พอตัวหนึ่งร่วงปุ๊บ อีกสองตัวก็บินหายไปในความมืด แล้วลุงก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเอ็ง มาช่วยกันหน่อยเร็ว ลุงก็จับค้างคาวตัวนั้น ผ่ากลางอก และควักหัวใจมันออกมา หั่นเป็นสองซีก แล้วนำใส่ไหคนละซีก แล้วก็บอกให้เหล่าทหาร นำไปฝังที่ทิศตะวันออกหนึ่งไห และทิศตะวันตกหนึ่งไห และก็นำร่างค้างคาวผีตัวนั้น มาขึงไว้ โดยลุงบอกว่า เพื่อเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณ ที่พวกมันเคยฆ่า พอทำพิธีเสร็จแล้ว บริเวณโดยรอบ ก็เต็มไปด้วยดวงตาสีแดง ลุงก็พูดขึ้นมาว่า ตัวไหนมันขยับ ยิงเลย สักพักก็มีการขยับจริงๆ ทุกคนจึงยิงใส่ไม่ยั้ง เสียงร้องโหยหวนสนั่นป่า จนดวงตาสีแดงรอบๆหายไปในความมืด ห้ามพวกเองทุกคนออกจากเขตแดนนี้ จนกว่าจะเช้า พอเช้าปุ๊บ ลุงก็ทำพิธีเปิดป่า เอามีดปักลงดิน พวกเองเดินไปทางทิศนี้นะ ไปทางทิศตะวันออกนะ ถ้าพระอาทิตย์ตกดินแล้ว พวกเองยังออกไม่ได้ พวกเองตายกันหมดแน่ ทุกคนจึงพากันวิ่งไป สักพัก ไปโผล่ออกข้างทางริมถนน เท่านั้นแหละ ทุกคนโล่งทันที เฮ้ย พวกเราไปเจออะไรกันมาเนี่ย ทันใดนั้นเอง ก็มีรถลาดตระเวนของหน่วยตัวเอง วิ่งผ่านมาพอดี หน่วยลาดตระเวนจึงถามว่า ไปไหนกันมาเนี่ยตั้งเก้าวัน หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หัวหน้ากองร้อยจึงพูดขึ้นมาว่า พวกผมหายไปห้าวันเองนะ หน่วยลาดตระเวนจึงเอาปฏิทินให้ดู ก็เป็นเก้าวันจริงๆ หน่วยลาดตระเวนจึงทักขึ้นมาว่า อ๋อ รู้ละ ไปเจอคนแก่สองคนมาใช่ไหม ทุกคนได้ฟังดังนั้น ก็ตกใจ ว่ารู้ได้ยังไง ก็ลุงสองคนนี่แหละ ที่ชี้ทางให้พวกผมออกมาจากป่า สุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีใครรู้ว่า ลุงสองคนนั้น ใช่คนหรือเปล่า และที่ตรงนั้น ในอดีตก็คือเมืองลับแล และไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปได้ นอกจากคนถึงฆาตแล้วเท่านั้น